ดับเบิลยู พี Solar Cell นะครับ วันนี้ก็สวัสดี เอฟ ซี นะครับทุกๆท่านนะครับ วันนี้ผมจะ พา เอฟ ซี นะครับมาตรวจซ่อมนะครับ อินเวอร์เตอร์ระบบ Hybrid Off Grid นะครับผมนี่นะครับ Hybrid Solar Inverter นะครับ Hybrid Off Grid ก็คือ เอฟ ซี อาจจะเคยเห็นมาก่อนเนาะ หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นรุ่นฟ้าขาวนะครับ ก็เครื่องภายในนะครับวงจรนะครับก็เหมือนกันหมด ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนๆนะครับที่ดูดูมา เอฟ ซี คงจะชินหน้าชินตากันพอสมควรนะครับสำหรับ Hybrid ระบบอินเวอร์เตอร์ Hybrid Off Grid นะครับ จากคลิปที่แล้วนะครับ อี พี ที่แล้วที่เรา ที่ผมได้พาทาง เอฟ ซี นะครับมาดู มามาชมกันนั้นก็คือว่าอันนั้นก็คือทำทำทีมงานได้ตรวจซ่อมไปแล้วแต่วันนี้ผมจะนะครับมาใส่รายละเอียดต่อจาก อี พี ที่ผ่านมานะครับ ออย่างเช่นวงจร การภาคส่วนภาคส่วนต่างๆที่ทำงานนะครับ อันนี้ผมขอแจ้งก่อนนะครับว่า ทาง เอฟ ซี ได้ส่งมาเนี่ยก็คืออาการเสียของเครื่องอินเวอร์เตอร์เครื่องนี้ก็คือ อ่าระบบ อ่านี่นะครับภาค converter เนี่ยตรงนี้นะครับนี่ ภาค converter ตรงนี้ช็อต ก็คือสรุปง่ายๆว่าอ่า MOSFET นะครับ MOSFET ภาค converter ช็อตแล้วทำให้กระแสไฟนะครับ ตีกลับมาตัวนี้ฟิวไม่ฟิวไม่ขาดนะครับ เนื่องจากเกิดการลัดวงจรก่อน เกิดการลัดวงจรเสร็จแล้วทำให้ MOSFET นะครับภาค converter ตัวนี้ช็อต อันนี้เดี๋ยวเดี๋ยวให้ทีมงานเช็คก่อนว่า มี ตัวไหนช็อตบ้างนะครับแล้วก็ทำการดูดตะกั่วออกมานะครับ ภาค converter อันนี้คือภาค converter นะครับเสร็จแล้วเรามาเช็คสัญญาณกันเดี๋ยวผมจะทำเป็นขั้นตอนให้ดูนะครับ ว่าอินเวอร์เตอร์ไอ้เครื่องเนี้ยอาการเสียมาเนี่ย เป็นภาค converter ช็อต นี่นะครับคือตรงนี้นะครับอ่าให้ดูอีกรอบหนึ่ง นี่นะครับ อ่าภาค converter ช็อตแล้วถอด MOSFET ออกมาวัดนะครับแต่ละตัวเนี่ยนะครับว่าช็อต อ่าว่ามันช็อตอย่างไรนะครับทำให้อินเวอร์เตอร์ไม่ทำงาน แล้วร้องตีโชว์โค้ดนะครับแต่ว่าอาการอาการแบบนี้ก็คือพอช็อตปุ๊บ ทำให้กระแสไฟ feedback นะครับตีกลับมาหาแบตเตอรี่นะครับอันนี้ต้องรีบเอ่อต้องรีบทำการตัด เบรกเกอร์นะครับนะครับเพราะว่าจะทำให้ พอฟิวส์ไม่ตัดฟิวส์ไม่ตัดก็ตีกลับมานะครับกระแสลักษณะแบบนั้นเลยอ่ะเดี๋ยวผมจะวัดให้ดูนะครับว่าช็อตอย่างไรเนาะอ่ะแป๊บนึงครับผม อ่านะครับ ตอนนี้มาเราเรามาต่อที่อ่าขั้นตอนการเช็ค อ่า MOSFET ทั้งหมดนะครับมีสิบหกตัวเนี่ยนะครับ ว่ามีมีฝั่งใดมันช็อตบ้างนะครับอย่างนี้นะครับสามขานะครับ แล้วก็ผมจะวัดขั้วแบตที่ต่อเข้ามานะครับนี่นะครับเดี๋ยวผมจะ zero โอห์มให้ดู อันนี้คือถ้าเกิดมันช็อตมันจะร้องนะครับเนี่ยผมจะแหย่ตรงขั้ว ขั้วไฟบวกลบ ไฟแบตจะเข้าสี่สิบแปดโวลต์ตรงช่องนี้นะครับอ่ะผมจะผมจะช็อตให้เอ้ยผมจะวัดให้ดูนะครับ อ่ะเอาตรงนี้ดีกว่า เห็นไหมครับ ลองตีดยาวนะครับลองตีดยาวนี่คือเรียกว่าอาการของภาค converter ช็อต ลัดวงจรของ MOSFET นะครับ ในกรณีฟิวส์ไม่ตัดอันนี้ฟิวส์เนาะนี่ฟิวส์ ฟิวส์ไม่ตัดแต่ถ้าฟิวส์ขาดนะครับก็จะไม่ไม่กระแสไฟ ดี ซี ไม่ตีกลับไปหาแบตเตอรี่ทำให้แบตเตอรี่ระเบิดได้หรืออะไรประมาณนั้นนะครับ อันนี้คือช็อตนะครับเนี่ยช็อต ถ้ารู้ว่าอาการช็อตแล้วเกิดการ overload ให้รีบเอาเบรกเกอร์ ดี ซี ลงทันทีนะครับปลด ดี ซี อ่า ปิดเบรกเกอร์ ดี ซี ลงนะครับอาการที่อาการแบบว่าแก้ปัญหาเบื้องต้น อันนี้คือการช็อตอ่ะทีนี้ผมจะมาเช็ค อ่ะมาดูใกล้ๆครับ อ่าทีนี้มามาต่อนะครับ มาเช็ค MOSFET MOSFET ภาค converter กันนะครับ เห็นไหมครับ ตัวที่หนึ่ง ตัวที่สองตัวที่สาม ตัวที่สี่นะครับช็อตนะครับช็อตช็อตเป็นแถบเลยครับเนี่ย น่าจะช็อตทุกตัวมั้งนะครับเนี่ยดูจากลักษณะแล้วน่าจะช็อตทุกตัว ร้องตีดตีดหมดเลยนี่นะครับ อันนี้เป็นการวัดสุ่มนะครับเป็นการวัดสุ่มอ่า MOSFET แต่ละตัวว่าช็อตหรือเปล่า อ่าทีนี้ผมจะให้ทีมงานนะครับ บัดกรีอ่าดูตะกั่วออกแล้วก็เอาอุปกรณ์เอา MOSFET พวกนี้ออกมาทั้งหมด นะครับเรามาเช็คสัญญาณกันนะครับแล้ว on นะครับว่า อ่า MOSFET เนี่ยนะครับมันช็อตกี่ตัวทีนี้ มาดูภาค output บ้างครับ ภาค output เดี๋ยวนะภาคภาค output ก็ อันนี้ปกตินะครับภาค output ปกตินะครับภาค output นี่น่าจะปกติแต่มาดูมันมีปัญหาเรื่องภาค converter อย่างเดียวแล้วผมจะเช็คสัญญาณนะครับอันนี้คือวันนี้ผมจะไม่ไม่ทำอ่า คลิปซับซ้อนมากนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมี เอฟ ซี บางบางบางท่านเนี่ยนะครับอาจจะนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ได้ในการตรวจซ่อมไฮบริด ระบบอินเวอร์เตอร์ไฮบริดออฟกริดนะครับผมจะผมจะทำให้ ให้ดูให้ให้รับชมแล้วเข้าใจง่ายๆนะครับว่าไม่ซับซ้อนเกินไปแล้วผมจะมาอธิบายการทำงานของมันแต่ละภาคส่วนนะครับ อีกรอบหนึ่งอันนี้ผมขั้นตอนนี้ก็คือให้ทีมงานถอด MOSFET ออกมาก่อนเนาะ นะครับเสร็จแล้วก็มาเช็คสัญญาณกันว่ามีสัญญาณครบทุกช่องหรือไม่หรือ มีตรงจุดใดที่ยังมีปัญหาหรือลามไปถึงจุดไหนบ้างเนี่ยผมจะ มาชี้อีกรอบหนึ่งให้ดูนะครับมาระบุอีกรอบหนึ่งว่า เพราะว่าในลายวงจรมันจะมีอุปกรณ์เป็นพวก เอส เอ็ม ดี นะครับนี่ครับ S เรียกว่าอุปกรณ์ เอส เอ็ม ดี นะครับแบบนี้นะครับนะครับเป็นพวกชิป มีทั้งไดโอดซีเนอร์ไดโอดแล้วมีพวกทรานซิสเตอร์ต่างๆเนี่ยตัวขยายสัญญาณต่างๆนะครับ เนี่ยครับอย่างพวก R ค่าความต้านทานพวกนี้มันเป็นชิปหมดครับ มันเป็นชิปหมดเราจะมองข้ามไม่ได้นะครับมันเป็นชิป อย่างเช่น R ตัวนี้สิบโอห์มอย่างเงี้ย เรามาวัดค่าดูแต่ละค่าค่าว่ามันมันมัน มันมีการยืดค่าหรือไม่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาใส่รายละเอียดอีกรอบนึงนะครับผม อ่านะครับเรามาดูขั้นตอนต่อไปนะครับ อ่าหลังจากที่เราได้ถอด MOSFET นะครับ MOSFET ภาค converter นะครับตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูชัดๆนะครับนี่ครับตรงนี้นะครับ MOSFET ภาค converter นะครับถูกถอดออกทั้งหมดนะครับแล้วก็วัดแล้วนะครับปรากฏว่าช็อตหลายตัวนะครับมีช็อตหลายตัวบางตัวก็กลับมาใช้ได้นะครับ ซึ่งตรงขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับในระดับหนึ่ง เป็นขั้นตอนที่สำคัญนะครับ ก็ถือว่าเป็นขั้นตอนที่สำคัญมากครับถ้าเกิดว่าสัญญาณ ที่มาเลี้ยงขา gate ของ MOSFET แต่ละตัวเนี่ยนะครับ เราใช้สาย probe ของ scope จิ้มนะครับ จิ้มขาขาที่หนึ่งเนี่ยอย่างเงี้ย นะครับจิ้มจิ้มลงไปนะครับวัดวัดสัญญาณแล้วผมจะ ป้อนไฟเข้าไปนะครับสี่สิบแปด สี่สิบเก้าโวลต์อ่าแล้วก็มาเช็คสัญญาณกันว่า สัญญาณออกมาครบทุกช่องหรือไม่นะครับเพราะว่าขั้นตอนนี้นะครับเราจะละขั้นตอนไม่ได้เนื่องจากว่าถ้าเกิดว่าสัญญาณมาไม่ครบ นะครับก็ทำการเช็ค พวก R ค่าความต้านทานต่างๆที่อยู่ข้างล่างใต้บอร์ดตัวนี้นะครับ R จะ R ที่เอาสัญญาณนะครับความถี่นะครับ มามามากระตุ้นเนี่ยนะครับ จะมีค่าต้านทานทั้ง ทุกตัวเนี่ยจะเข้า จะมีค่าความต้านทานประมาณสิบโอห์มเป็น R ชิปนะครับพอดีต้องผมต้องขออภัยนะครับเพราะว่าผม ทีมงานได้ได้พลิกวงจรกลับมามาด้านนี้นะครับแต่ตามปกติเนี่ย อุปกรณ์จะอยู่ข้างล่างนะครับเนี่ยจะอยู่ข้างล่างจะเป็นค่าความต้านทานสิบโอห์มเนี่ยจะอยู่ข้างล่าง ทีนี้ คือคือผมจะเปิดลองเครื่องนะครับแล้วก็มาวัดสัญญาณกันนะครับตอนนี้ผมก็ป้อนไฟ power supply ไปแล้วนะครับ สี่สิบแปด สิบเก้าโวลต์ผมจะมา on นะครับ สาย probe ของ อ่า scope นะครับออสซิโลสโคปก็จิ้มไปที่ขาแรก ผมจะไล่ตั้งแต่ตัวแรกมาก่อนนะครับมาตัวที่หนึ่งนะครับ เรามาเริ่มสตาร์ทกันนะครับ มันสัญญาณมันจะขึ้นแค่แป๊บเดียวนะครับ ผมเปิดนะครับ เรามาดูที่ scope กัน รอแป๊บหนึ่งนะครับมันจะขึ้นแป๊บเดียวเห็นไหมครับ สัญญาณขึ้นแป๊บหนึ่งนะครับอันตัวที่หนึ่งผมจะปิดนะครับ ผมจะปิดนะมาไล่มาตัวที่สองครับ คือไล่ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับจนจนครบทุกตัวนะครับ อ่าซึ่ง MOSFET จะมีทั้งหมดสิบหกตัวนะครับไล่ให้หมดเลย อ่าตัวที่สองครับทำทำแบบเดียวกัน on นะครับ อ่ะ เรามาจ้องอยู่ที่ออสซิโลสโคปนะครับว่าสัญญาณมาหรือไม่ ปั๊บนะสัญญาณมาแวบหายไป อ่าเรามาปิดนะครับ ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนจนครบทั้งสิบหกตัวว่ามีสัญญาณครบหรือไม่นะครับตัวที่สามครับ ตัวที่สาม มาดูออสซิโลสโคปนะครับ อ่าสัญญาณมาโอเคนะครับ อ่า อ่าทีนี้ผมก็จะบอกทาง เอฟ ซี ว่านะครับทำทำอย่างนี้ไปจนกว่าจะครบสิบหกตัวนะครับสัญญาณมาครบปุ๊บ แล้วก็ทำการใส่อ่า MOSFET เข้าไปนะครับ MOSFET ก็อ่านี่นะครับจะเป็นเบอร์นี้นะครับเดี๋ยวก่อนนะครับเบอร์อะไร อ่า ไอ อาร์ เอฟ ไอ อาร์ เอฟ บี สี่หนึ่งหนึ่งห้านะครับ MOSFET เป็นเบอร์เบอร์เดิมนะครับเป็นเบอร์เดิมของของเบอร์ที่เขาทางโรงงานที่ใส่มานะครับเป็นเบอร์เดียวกัน ทำการใส่ให้หมดแต่ถ้าในกรณีสัญญาณมาไม่ครบ ให้เช็คสัญญาณว่าสัญญาณ มามี R ตัวไหนตัวนึงตัวใดตัวหนึ่งขาดหรือเปล่าหรือมีการยืดค่าของค่าความต้านทานของอ่า R นะครับ R chip ให้เช็คข้างล่างบอร์ดนี้นะครับอันนี้ผมต้องขอโทษนะครับเพราะว่าผมกลับกลับด้านไม่ได้มันหนักนะครับเนี่ยหนักพอดีทางทีมงานเราได้ทำไว้แบบนี้นะครับเดี๋ยวให้ทีมงานเราเช็คสัญญาณเสร็จปุ๊บครบทุกช่องแล้วก็ใส่ MOSFET แล้วมาดูขั้นตอนต่อไปนะครับรับชมกันต่อต่อไปครับผม อ่านะครับตอนนี้เรามามาดูขั้นตอนสุดท้ายนะครับเนื่องจากทีมงานของเรานะครับ ดับเบิลยู พี Solar Cell นะครับ อ่าได้ทำการเปลี่ยนอะไหล่ไปเรียบร้อยนะครับก็จะมี อ่าทั้งหมดนะครับ MOSFET ที่เปลี่ยนไปนะครับ นี่นะครับ อ่า MOSFET ตรงนี้อ่า MOSFET อ่าเป็นภาค converter นะครับตรงนี้นะครับอ่าที่เรียงกันเป็นตับๆตรงนี้อันนี้ผมผมพลิกวงจรขึ้นมานะครับหงายขึ้นมาข้างบน เนื่องจากให้ เอฟ ซี ได้ เห็นชัดกันเนาะ ขบวนการทำงานของอินเวอร์เตอร์ระบบ ไฮบริดออฟกริดทำงานอย่างไรนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายใส่รายละเอียดในคลิปนี้นะครับว่า อ่ามันทำงานยังไงนะครับ อ่าทีนี้ผมจะลองป้อนกระแสไฟเข้านะครับเนื่องจากว่าไฟที่ผมป้อนเนี่ย นะครับผมจะปรับไว้ที่ สี่สิบเก้า โวลต์นะครับ อ่าเป็นเป็น power supply นะครับผมจะปรับไว้ ทีนี้ ผมจะมาป้อนเข้าทางนี้เนาะนี่ทางนี้นะครับ อ่าทางนี้ก็จะมีไฟ input เข้าเป็นกระแส ดี ซี นะครับเป็นกระแสตรงนะครับอ่าเดี๋ยวผม เอาโคมไฟมาให้ดูชัดๆแล้วกัน เนี่ยตรงนี้นะครับ กระแสไฟเข้าตรงนี้จะเข้าบวกกับลบอ่าจะด้านขวามือจะเป็นบวก อ่าฝั่งซ้ายจะเป็นลบนะครับ ที่ผมจะหงายวงจรขึ้นมาอย่างนี้ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ดูกันชัดๆนะครับว่ามันมีภาคอะไรบ้างการทำงานนะครับ อันนี้ก็ทำการเปลี่ยน ภาค MOSFET นะครับภาค converter นะเสียหมดเลยนะครับภาคนี้นะครับเนื่องจากเกิดเกิดการช็อต มีการลัดวงจรเกิดขึ้นทีนี้พอเราเช็คสัญญาณหลังจากที่เรา เช็คสัญญาณสัญญาณมาครบทุกช่อง นี่นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมวางโคมไฟไว้ข้างบนมันจะ เป็นอะไรหรือเปล่า ตรงนี้เนาะ สังเกตดูจุดนี้นะครับมันจะมี ภาคตรงนี้จะเป็นทรานซิสเตอร์ชิป อาจจะมีทรานซิสเตอร์ชิปอยู่ประมาณหนึ่งคู่สองคู่สามคู่สี่คู่ทั้งหมดจะมีสี่คู่นะครับ เป็นทรานซิสเตอร์ ขยายสัญญาณนะครับ ก็คืออันนี้ผมก็ยังไม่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 มองไม่เห็นนะครับว่ามันเป็นเบอร์อะไรมันเป็นเบอร์เล็กมากนะครับเนี่ย มันเป็นเบอร์เล็กมาก แต่รู้แต่ว่ามันเป็นคู่หู duo นะครับเป็นเป็นทรานซิสเตอร์ขยายสัญญาณเป็นเป็นแบบชิปหรือที่ว่า เอส เอ็ม ดี นั่นแหละนะครับผม ก็ทำงานก็คือก็เหมือนกับ อินเวอร์เตอร์ off-grid ทั่วไปที่ที่ผมเคยทำคลิปก่อนหน้านี้นะครับ เนื่องจากว่า ไอตัวสัญญาณขยายสัญญาณเพื่อไม่ให้ MOSFET นะครับ ไปเลี้ยง MOSFET แต่ละแต่ละชุดเนี่ยนะครับอย่างสองตัวนี้ก็ไปเลี้ยง MOSFET สี่ตัว อ่าอย่างสองตัวนี้ก็ไปเลี้ยงสี่ตัวคือจะคือทั้งหมดจะมี MOSFET ทั้งหมดนะครับ ฝั่งละ อ่ะพูดง่ายๆว่า ฝั่งละแปดอันนี้อันนี้แปดนะครับอันนี้แปดนะครับ ฝั่งละแปดตัว ทั้งหมด นะครับสี่ หนึ่งเป็นสี่ สี่ สองเป็นแปด สี่ สาม สิบสอง สี่ สี่ สิบหกนะครับทั้งหมดจะมีสิบหกตัวนะครับก็มอสอ่าฝั่งหนึ่ง ขับ MOSFET เนี่ยจะมีขดลวดทั้งหมดนะครับการขับขดลวดนะครับก็คือ อ่าฝั่ง ฝั่งนี้ก็จะมีอ่า พูดง่ายๆว่าหม้อแปลง switching นะครับจะมีขดลวดทั้งหมดอ่าสองขด อ่าหม้อแปลงลูกละสองขดอันนี้สองขดอันนี้สองขดนะครับ ก็จะใช้ MOSFET ทั้งหมด อ่านะครับ จะใช้ MOSFET ทั้งหมดเนี่ยอย่างขดนี้ก็จะใช้สี่ตัวขดนี้ก็จะใช้สี่ตัวขดนี้ก็จะใช้สี่ตัวนะครับทีนี้เวลาเช็คสัญญาณนะครับ เวลาเช็คสัญญาณต้องต้องเช็คทุกช่องเนี่ยนะครับทุกขาของ MOSFET แต่ทีมงานได้ทำ แรงเช็คสัญญาณให้ดูแล้วเนาะก่อนอ่าช็อตที่ผ่านมานะครับ ก็คือเช็คสัญญาณว่ามาทุกช่องแล้วนะครับ ทีนี้เราก็ทำการใส่ MOSFET เข้าไป ซึ่งก่อนทำการใส่ MOSFET เนี่ยไอ้ขั้นตอนนี้มันสำคัญมากตรงไหนครับคือสำคัญตรงที่ตรงนี้นะครับ อ่าภาค output นี่ ภาค output ตรงนี้เนี่ยจะมี opto เรียงกันอยู่เป็นแผงๆตรงนี้นะครับ อันนี้เป็นขั้นตอนที่สำคัญมากนะครับก็คือต้องเราต้องวัด สัญญาณภาค output ด้วยว่าสัญญาณภาค output ช็อตหรือเปล่า เพราะว่า ส่วนใหญ่นะครับที่ ช่างหรือ มือมือใหม่ๆนะครับที่ยังไม่เคยตรวจซ่อมอินเวอร์เตอร์นะครับอาจจะลืมเช็คจุดนี้ไปว่า ภาค output ช็อตปุ๊บเนี่ยถึงเราจะใส่ภาค converter ไป สัญญาณมาครบใส่ MOSFET เข้าไปปุ๊บแต่เราไปลืมเช็คลืมไปเช็คภาค ไอ จี บี ที ภาค output นะครับลืมเช็ค อ่านี่ที่มันเรียงอยู่กันกันอยู่สี่ตัวนี่นะครับเป็น ไอ จี บี ที ภาค output อ่าบางทีมันช็อตอยู่ ในกรณีมันช็อตอยู่ปุ๊บเนี่ยเราไม่เราไม่ได้ทำการ วัดวัดว่ามันมีตัวตัวไหนมีมีช็อตหรือลัดวงจรอยู่นะครับต้องทำการเปลี่ยน เช็คไม่ได้เช็คปุ๊บพอเราใส่ตัวนี้ไปปั๊บ เกิดการ พูดง่ายๆว่าเปิดเครื่องอ่ะ on เครื่องนะครับ พอ on เครื่องปุ๊บก็ตูมเลย ก็คือว่าพูดง่ายๆว่ากระแสไฟจะตีกลับมาหา ภาค converter ทันที อันนี้ก็คือต้องต้องทำการตรวจเช็คภาค output ด้วยนะครับ ในกรณีภาค output อ่าเราไม่ได้เราไม่ได้ทำการวัด ให้รอบคอบนะครับ อ่ะทีนี้ผมจะมาอธิบายนะครับ อ่ะเดี๋ยวนะ สายโคมไฟนี้ ผมจะมาอธิบายการทำงานแบบ คร่าวๆให้ เอฟ ซี ได้เข้าใจง่ายๆเนาะว่า ทำงานอย่างไรของอินเวอร์เตอร์ระบบ ไฮบริดออฟกริด นะครับ เนื่องจากว่ามันมันมีมันมีความซับซ้อนของวงจรนะครับ ในในด้านของลายปริ้นนะครับ วงจรตรงนี้จะมี มีหลายภาคส่วนด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะมาอธิบายแบบรวบรัด แบบคร่าวๆนะครับ เพื่อให้ เอฟ ซี ได้ ทีนี้เรามาต่อกันเลยนะครับ ก็คือ การทำงานของอินเวอร์เตอร์นะครับ เริ่มจากนะครับ ภาคส่วนก็จะมีภาค converter ภาค converter ก็คือภาค ดี ซี to ดี ซี ภาค ดี ซี to ดี ซี คืออะไรครับ ภาค ดี ซี to ดี ซี ก็คือเอาไฟไฟจากกระแสตรงจากแบตเตอรี่นะครับเนี่ยนะครับ เอามาแปลงเป็นกระแสไฟ ดี ซี to ดี ซี ก็คือเป็นไฟ High Volt นะครับ ก็คือเอาไฟจากแบตเตอรี่แรงต่ำเนี่ย สี่สิบแปด โวลต์แปลงแปลงเพื่อมาแปลงเป็น ดี ซี High Volt ก็คือเป็นเป็นโวลต์ที่สูงสูง คำว่า ดี ซี High Volt คืออะไรครับ ก็คือกระแสไฟ ดี ซี ที่มันมีมันมากกว่า สองร้อยถึงสามร้อย โวลต์ขึ้นไปเนี่ยนะครับ ก็คือเรียกเป็นเรียกเป็นเป็น High Volt นะครับผม ทีนี้พอมันผลิตเป็นภาค High Volt เสร็จปุ๊บ มันจะมาเก็บอยู่ที่ซีกระป๋องชุดนี้ ในเมื่อซีกระป๋องชุดนี้ถูกเก็บเป็นไฟ High Volt เสร็จปุ๊บนะครับ ตรงนี้ต้องระวังนะครับ เวลาเราป้อนไฟหรือเปิด on เครื่องเนี่ยอย่าเอามือไปแตะเป็นอันขาดนะครับ ไฟ สามร้อย กว่าโวลต์ ถึง สี่ร้อย โวลต์เนี่ยนะครับ อันตรายนะครับตรงจุดนี้ ทีนี้ไฟตรงจุดนี้ จะเอามาแปลงเป็นกระแสสลับอีกครั้งหนึ่งโดยผ่านชุด output ตรงนี้นี่นะครับ ภาคส่วนตรงนี้จะเป็นภาค output เป็นภาค high volt สัญญาณความถี่จะเอาผ่าน opto พวกนี้มานะครับ มาจาก เอ็ม ซี ยู อ่า เอ็ม ซี ยู พวกคือ ซี พี ยู ตรงนี้จะเป็นแผงวงจรตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ตรงนี้นะครับ เป็นชุด ซี พี ยู ที่สั่งงานให้สร้างความถี่ต่างๆ เสร็จแล้วก็ผ่าน opto นะครับ opto ก็จะมาสั่งงานให้กับ MOSFET MOSFET ก็จะกระตุ้นทำงานนะครับ อย่างนี้ครับสลับปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเหมือนเครื่องยนต์ ก็คือความถี่เป็นความถี่หรือเรียกว่าเฮิร์ตซ์นะครับ สร้างสัญญาณความถี่ ห้าสิบ เฮิร์ตซ์ออกมาก็คือเป็นสัญญาณ pure sine wave นะครับ แล้วก็เป็นภาค output ออกมานะจ่ายออกมาทางทางทาง terminal ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือการจ่ายออกมาก็คือการสลับโหมด อันนี้จะเป็นชุดภาคส่วน A อ่า เอ ที เอส นะครับจะเป็นภาค เอ ที เอส ตรงนี้ อ่าอันนี้ภาค output อันนี้ภาค เอ ที เอส เอ ที เอส ทำหน้าที่ก็คือการสลับไฟระหว่างไฟฟ้าบ้าน กับระบบโซลาร์เซลล์นั่นแหละนะครับ ก็คือเป็นการสลับ เอ ที เอส สลับโหมดนะครับ ในกรณีเราป้อนไฟฟ้า Input เข้าไปนะครับ ไฟฟ้าบ้านเนี่ยนะครับ ป้อนเข้าไปฝั่งนี้ ป้อน Input เข้าไปปุ๊บ ไอตัวสลับโหมดตัวนี้จะทำหน้าที่เป็น เอ ที เอส อันนี้ผมอธิบายให้ เอฟ ซี เข้าใจง่ายๆเนาะ ทีนี้พอมันไปไปสลับโหมดเป็น เอ ที เอส ปุ๊บนะครับ ระหว่างไฟฟ้าบ้านกับโซลาร์เซลล์ ส่วนโซลาร์เซลล์ นะครับ อ่าไฟแผง input เข้ามา อ่านี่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 ผมผมขอโทษที อยู่ฝั่งนี้อ่าอยู่ฝั่งนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้เป็นไฟฟ้าบ้าน นะครับ เป็นไฟฟ้าบ้าน input อ่าส่วนอันนี้ก็เป็น output เป็นไฟฟ้าออกใช้งานนั่นแหละนะครับ ไม่ต้องไม่ต้องคิดอะไรปวดหัวนะครับผมอธิบายผิดขอโทษนิดนึง ส่วนด้านนี้จะเป็นไฟแผงนะไฟแผงเข้ามานะครับ ไม่ว่าจะเป็น สองร้อยห้าสิบ โวลต์ สามร้อย กว่าโวลต์เนี่ย ไม่เกิน สี่ร้อยห้าสิบ โวลต์นะไฟแผงอนุกรมกันเข้ามาตรงจุดนี้นะครับ จะผ่านชุด มานี่มานี่มานี่นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ จะผ่านสายไฟที่เส้นแดงดำเนี่ยนะครับ มาเข้าชุด Boost Converter อันนี้ทำหน้าที่เป็น Boost Converter นะครับ ตรงนี้นะครับ ทำหน้าที่เป็น Boost Converter คือไฟจากแผงโซลาร์เซลล์เข้ามาปุ๊บ นะครับ เสร็จแล้วจะมาผ่านชุด Boost Converter ก่อน ผ่าน Boost Converter ปุ๊บ Boost Converter ทำหน้าที่พูดง่ายๆว่า เอฟ ซี หลายท่านคงจะเข้าใจนะครับ Boost Converter ทำหน้าที่อะไร Boost Converter ทำหน้าที่แปลงกระแสไฟก็คือพูดง่ายๆว่ารักษาแรงดันไฟนะครับ แล้วเพิ่ม เพิ่มแรงดันไฟนั่นแหละนะครับ เพิ่มแรงดันไฟเสร็จปุ๊บก็จะมารวมตัวกันอยู่ที่จุดนี้ นะครับ ก็คือย้อนกลับมามารวมตัวกันจุดนี้ตรงภาค high volt ตรงนี้ มันเป็นการผสมนะครับ มันเหมือนคล้ายๆกับการผสม แต่ว่ามันสลับโหมดด้วย เอ ที เอส อีกครั้งหนึ่งตรงจุดนี้นะครับ มันจะสลับโหมด พอมันมาผสมนะครับ ระหว่างภาค converter กับ ภาค boost converter นะครับมาผสมกันเสร็จปุ๊บ แล้วก็จะผ่านชุดภาค output อันนี้คือมันไม่มีมันไม่ได้ซับซ้อนอะไรมากมายนะครับ คือ มันก็เหมือนกับว่าเอาไฟแผงโซลาร์เซลล์กับ boost ภาค converter ดี ซี to ดี ซี มาผสมกันเสร็จแล้วก็มาแปลงเป็น เป็นภาค output นั่นแหละ พูดง่ายๆเป็นไฟกระแสไฟฟ้าออกมาให้เราใช้งาน นะครับ ส่วนการสลับโหมดไฟฟ้านั้นนะครับ มันจะผ่านชุด เอ ที เอส ตรงนี้แค่นี้แค่นี้เองนะครับ เอาไฟฟ้ามาสลับแค่นั้นเอง ในกรณีถ้าเกิดว่าแบตเตอรี่เราอ่อน หรือวันไหนฟ้าไม่เปิด หรือว่าพลังงานแสงอาทิตย์เนี่ย แบตเตอรี่มีแรงดันต่ำนะครับ ก็เกินต่ำกว่าเกณฑ์ก็จะเอาไฟฟ้าเนี่ยมาสลับ ในกรณีถ้าเกิดว่ามีไฟฟ้า input เข้ามานะครับตลอดเวลาตรงนี้ อันนี้คือหลักการของการทำงานนะครับ ไม่ได้มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ก็เพียงแต่ว่าเราเข้าใจว่า เข้าใจว่าภาคส่วนนี้ทำงานอะไร ภาคส่วนนี้ทำงานอย่างไร ภาคส่วนนี้ทำงานยังไง และลืมบอกไปนิดนึงว่าภาคตรงนี้ นะครับ ภาคส่วนตัวนี้จะเป็นภาคระบบ charger นะครับจะทำหน้าที่เป็นการชาร์จ เอาไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ส่วนหนึ่งลงมาชาร์จลงเก็บที่แบตนั่นแหละ นะครับ อันนี้ charger นะครับ เป็นภาคส่วนของ charger อันนี้ภาค output หรือภาค high volt อันนี้ภาคระบบ เอ ที เอส อันนี้ภาค converter ดี ซี to ดี ซี นะครับ อันนี้ boost converter อันนี้ก็คือมันก็ไม่มีอะไรมากนะครับ แค่นี้เองผมอธิบายแบบ ให้ เอฟ ซี เข้าใจง่ายเนาะ ทีนี้ผมจะมา run นะครับ ผมจะมา run ผมจะป้อนไฟไว้ที่ ห้าสิบ โวลต์นะครับ ผมผมป้อน supply เข้ามา ผมป้อน supply เข้ามาทีนี้ผมจะ ผมจะมา on นะครับ เดี๋ยวผมจะเปิด ผมจะมาเปิดมิเตอร์ก่อน เพื่อวัดกระแส output นะครับว่า อันนี้ผมจะวัดกระแสกระสลับนะครับ เพราะว่ามันแปลงไฟออกมาแล้ว ไฮบริดออฟกริดตัวนี้พอแปลงไฟออกมามันจะออกทางนี้เนี่ยเป็นจุดใช้งานนะครับเดี๋ยวผมจะใช้มิเตอร์วัด ผมจะ on เครื่องนะครับ สตาร์ทนะครับ ปุ๊บ อ่า เสียงแป๊กนะครับ ภาค เอ ที เอส ทำงาน มีตูมไหมครับ เสียงป๊อกแป๊กป๊อกแป๊กสลับโหมดนะครับเป็นตัวนี้ใช้แบบ อ่าเป็นโซลาร์เซลล์อย่างอ่าเป็นระบบ ไฟฟ้าจากแบตเตอรี่โดยตรงอันนี้เราเราใช้ supply ป้อนแทนแบตเตอรี่นะครับอันนี้เปรียบเสมือนเครื่องทำงานแล้วนะครับ ผมจะมาวัดกระแส output ผมตั้ง เอ ซี ไว้ พัดลมหมุนนะครับพัดลมยังหมุนอยู่เนี่ยเดี๋ยวผมจะผมจะนั่นให้ดู เห็นไหมครับ พัดลมมันจะหมุนแป๊บแป๊บหนึ่งนะครับแล้วมันจะหยุด เนี่ยมันหยุดเพราะอะไรครับ มันหยุดรอเทอเทอร์โมมิเตอร์ก็คือไอตัววัดเซ็นเซอร์ตัวนี้นี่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  เซ็นเซอร์ตัวนี้ยังไม่ได้แตะลงกาวแตะลง sink นะครับ ถ้าใช้งานไปร้อนเกินสี่สิบห้าองศามันจะสั่งให้พัดลมตัวนี้หมุนสองตัวเนี้ย ตอนนี้มันหยุดก่อนมันมัน firm มัน firm ครั้งแรกแค่แค่ทำงานแป๊บเดียวเฉยๆนะครับ มันยังไม่ร้อน อ่ะในในกรณีเราเปิดเครื่องใหม่ๆเนาะบางคนตกใจเอ๊ะทำไมเครื่องเออทำไมพัดลมมันถึงหยุดเนาะเปิดมันทำงานแป๊บเดียวมันหยุดเพราะว่ามันมันยังมันยังไม่มีความร้อนไงอุณหภูมิใน sink ระบายความร้อนเนี่ยอ่ะผมมาเช็คครับผม ไฟออกตอนนี้ เอ ซี นะครับ ไฟออก เอ ซี output สองร้อยสามสิบโวลต์อ่ะเป็นกระแสสลับ นี่นะครับผมวัดที่ปลั๊ก อันนี้คือ จบไปหนึ่งงานนะครับจบไปหนึ่งงานพร้อมส่งกลับให้กับ เอฟ ซี นะครับที่ส่งมาให้ทางร้านเราตรวจซ่อมนะครับ อันนี้หน้าจอผมจะให้ดูนะครับเป็นฝาขาวนะครับ นี่นะครับ สังเกตดู output ตรงนี้ ส่วน input เราไม่ได้ยังไม่ได้ต่อไฟกระแส ไฟฟ้าบ้านเข้ามันก็เลยโชว์แค่ไฟ output ออกสองร้อยสามสิบโวลต์นะครับสองร้อยยี่สิบเก้าโวลต์ อันนี้กล่องฟ้าขาวนะครับ เป็น Inverter Off Grid Hybrid นะครับ สำหรับท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่แล้วมันมีปัญหาการใช้งาน นะครับ เอฟ ซี ท่านใดที่ใช้รุ่นนี้อยู่นะครับขอย้ำนะครับ กล่องฟ้าขาวนะครับ รุ่นนี้มีปัญหาการใช้งานนะครับสามารถให้ ส่งมาให้ทางทีมงานเราตรวจซ่อมได้นะครับ เราพร้อมยินดีให้คำปรึกษาด้วยนะครับสำหรับท่านใดที่มีปัญหาใช้งานกับ ระบบโซลาร์เซลล์ระบบไฮบริดออฟกริดตรงนี้นะครับอินเวอร์เตอร์นะครับ อ่าอันนี้ก็เสร็จพร้อมส่งไปแล้วหนึ่งงานนะครับเนี่ย อันนี้น่าจะส่งมาจากบุรีรัมย์เนาะบาบุรีรัมย์เป็น เอฟ ซี ติดตามผลงานของเรานะครับ ท่านใดมีรุ่นนี้หรือจะเป็นรุ่นไหนก็ตามที่เป็น ที่เป็นอินเวอร์เตอร์ไฮบริดออฟกริดนะครับ ที่สามารถ เอาไฟฟ้าเข้าไปร่วมด้วยสลับโหมดตรงนี้นะครับ อันนี้ผมจะมาตอบนะครับอ่าสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดเดี๋ยวผมปิดก่อนเนาะอันตรายเดี๋ยวผมมือผมไปโดนลายวงจร มีมี เอฟ ซี ท่านหลายท่านนะครับ สงสัยว่าระบบนี้ ที่เราต่อไฟฟ้าเข้าร่วมเนี่ยต้องแจ้งการไฟฟ้าไหมนะครับ อันนี้ก็ขอตอบนะครับว่าไม่ต้องแจ้งการไฟฟ้า เพราะอะไรครับ เพราะว่าระบบ Hybrid Off Grid มันมีระบบ เอ ที เอส ในตัวตรงนี้นี่ภาคส่วนตัวนี้มันตัด มันตัดกำลังงานมันไม่ได้ต่อไฟฟ้าโดยตรงมันไม่มันไม่มันไม่ได้ว่า เราเอาไฟฟ้าเข้าไปปุ๊บแล้วมัน bypass bypass เข้าไปหาไฟฟ้าหลวงไม่ใช่นะครับ คืออันนี้ผมจะมาตอบคำถามที่มี เอฟ ซี หลายท่านถามมานะครับ ว่าไอ้ระบบ Hybrid Off Grid เนี่ยมันสลับโหมดตรงนี้ เนี่ยนะครับมันสลับโหมดตรงนี้มันมันไม่ต้องแจ้งการไฟฟ้า แต่ถ้าเป็นระบบ on grid อันนั้นต้องแจ้งการไฟฟ้าเพราะอะไรครับเพราะว่าไฟฟ้าเนี่ยมันมีการไหลย้อน อ่ามันมีการใช้โซลาร์เซลล์แล้วไหลย้อนไปหาสายส่ง อันนี้ต้องแจ้งการไฟฟ้านะครับ แต่อันนี้ไม่ต้องแจ้งนะครับ ระบบ Hybrid Off Grid สามารถใช้ได้เสรีได้เลย ติดแผงปุ๊บ ติดเครื่องปั๊บใช้งานได้เลยไม่ต้องแจ้งการไฟฟ้านะครับ อันนี้ไม่ผิดกฎหมายนะครับ อันนี้คือ เอฟ ซี ถามมาผมขอมาตอบโจทย์ตรงนี้นะครับ ระบบ Hybrid Off Grid ไม่ต้องแจ้งการไฟฟ้า กับระบบ Off Grid นะครับไม่ต้องแจ้ง แต่ถ้าเป็นระบบ On Grid ต้องแจ้งนะครับ เพราะว่ามัน มันจะบายพาสไฟไปหาการสายส่งนั่นแหละเขาเรียกว่าไฟฟ้ามันย้อนกลับกระแสไฟโซลาร์เซลล์มันย้อนกลับไปหาไฟฟ้าในหม้อมิเตอร์ก็อาจจะมีการเสียหายได้ อันนั้นต้องแจ้งการไฟฟ้านิดนึงนะครับ Hybrid Off Grid นะครับสามารถใช้ได้เลยไม่ต้องแจ้งการไฟฟ้า เพราะว่าไม่ได้ผิดกฎหมายมันไม่ได้มันไม่มีมันไม่มีกระแสไฟไหลฟ้าไหลกลับย้อนไปหาสายส่งแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับเพราะว่ามันมันมี การสับโหมดของ เอ ที เอส อยู่ในตัวอยู่แล้วนะครับอ่ะวันนี้ผมก็พอสมควรนะครับ งานนี้เดี๋ยวให้ทีมงานประกอบลงเคส แล้วก็พร้อมส่งเอกับ เอฟ ซี นะครับ อันนี้ก็จบไปหนึ่งงานนะครับ พร้อมส่ง ก็คือ วันนี้ก็ขอขอบคุณ เอฟ ซี ที่กดแชร์กดไลค์กดติดตามทาง ดับเบิลยู พี Solar Cell นะครับ ขอขอบคุณมากนะครับ กดที่กดติดตามเรานะครับ ตอนนี้ก็ สี่หมื่น กว่าๆนะครับ ก็อยากให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ช่วยแชร์นะครับ กดแชร์ให้เรากดกระดิ่งติดตามเราด้วยนะครับ ก็เพื่อเป็นวิทยาทานให้กับช่างมือใหม่ หรือคนที่สนใจเกี่ยวกับงานซ่อมอินเวอร์เตอร์ หรือว่าท่านใดที่อยากมีประสบการณ์ ตรงนี้ก็คือทางทีมงานเราก็แชร์นะครับ อาจจะมีสาระไม่มากก็น้อยเนาะแล้วแต่แล้วแต่พื้นฐานแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็วันนี้ขอขอบคุณนะครับ เบอร์โทรติดต่อทางร้านนะครับ ศูนย์ แปด แปด ห้า เก้า สี่ หก สาม แปด เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง หก หก หนึ่ง แปด สี่ สาม เก้า กดติดตามแล้วก็มีเบอร์โทรไว้นะครับ เดี๋ยวก็จะเด้งขึ้นไลน์ถ้าเด้งขึ้นไลน์ก็ทักมาได้นะครับ ท่านใดที่มีปัญหาการใช้งานเกี่ยวกับระบบ off grid ฟ้าขาวแบบนี้นะครับ นี่นะครับหน้าตาแบบนี้ ส่งมาให้ทางทีมงานเราได้นะครับ วันนี้ทีมงานทุกท่านขอลาก่อนนะครับ คลิปหน้าเดี๋ยวมาเจอกันอีกนะครับ อี พี ต่อไปครับ ครับ สวัสดีครับ